เกษตรพารวย
กินลมชมวิว วับวิวเมื่อเจอคนงาม อยากจะขอ ไต่ถาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับสวัสดีไปถึงลูกๆหลานๆเกษตรกรรุ่นใหม่ด้วยนะครับวันนี้ลุงเผ่าจะมาพูดถึงการเลี้ยงปลารากกล้วย หลายๆคนก็คงจะรู้จักแต่บางคนก็อาจจะไม่รู้จักนะครับคนที่ไปนั่งร้านอาหารบ่อยๆชอบดื่ม <laughs> ก็มักจะมี เมนูปลารากกล้วยเวลาไปนั่งบางร้านนะครับ ผู้ชายนะครับสั่งเครื่องดื่มมาแล้วก็บอกว่าเอาปลา รากกล้วยทอดกรอบ ปลารากกล้วยทอดกระเทียมพริกไทยร้านไหนไม่มีนี่รู้สึกว่าจะทำให้นักดื่มหงุดหงิดทีเดียวนะครับเพราะว่ามันจะเป็นเมนูกับแกล้มที่กลุ่มผู้ชายเขาชอบมากๆนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นปลารากกล้วยในธรรมชาติก็เลย ร่อยหรอลงไปทุกทีจนกระทั่ง กรมประมงเป็นห่วงนะครับจริงๆปลารากกล้วยนี้เป็นปลาธรรมชาติที่มีอยู่ในแทบทุกแหล่งน้ำโดยเฉพาะแม่น้ำที่ แม่น้ำทุกๆสายในประเทศไทยของเรานั่นนะครับที่มีน้ำไหลหมุนเวียนในลำคลองก็มีนะครับ ปลารากกล้วยจะชอบน้ำไหล แล้วก็ชอบที่มีทรายประมาณนั้นนะเขาชอบอยู่เพราะว่า จริงๆ เขาถูกเรียกว่าปลาช่อนทรายด้วยบางทีพวกชาวบ้านก็จะเรียกว่าปลาช่อนทรายเพราะว่าเวลาเขาตกใจเขาจะรีบ พุ่งลงไปในทรายมุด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  <laughs> แล้วก็มุดเก่งด้วยนะครับหลบตัวลงไปอยู่ในทรายนั่นเองนะครับพวก คนแถวอุบลนะครับก็จะรู้นะครับว่าปลาชนิดนี้มันชอบมุดทรายแล้วเขาก็ฉลาดกว่าก็คือว่าเวลาเขาทำให้ปลาตกใจมันก็จะมุดทรายพอมุดทรายแล้วเขาก็จะเอา อะไรอะไอ้คล้ายๆสวิงอันใหญ่นะมีที่ เขาโครงสร้างเขาทำจากเหล็กหรือว่าหวายที่แข็งแรงเขาก็กวาดทรายเลยนะครับแล้วก็ กวาดทรายแล้วก็ร่อนเอาทรายออกแล้วปลาก็อยู่ในทรายนั่นแหละอันนี้คือวิธีการจับปลาแต่จริงๆง่ายกว่านั้นก็เยอะเดี๋ยวนี้วิธีการจับปลา ถ้าเราดูใน YouTube ก็เป็นเรื่องง่ายๆนะครับเพราะว่า มีเขาเรียกมีอะไรนะ ไม่รู้สิเราเรียกไม่ค่อยถูกแต่ว่ามันเป็นตาข่ายข้างในก็เอาอาหารไปล่ออาหารที่พวกนี้ชอบกินก็คือพวกอาหารเหม็นๆเน่าๆนั่นแหละพวกไส้เดือนพวกปลาที่ตายไปแล้วอย่างถ้าเป็นไส้เดือนก็สมัยก่อนนี้ต้องใช้ไส้เดือนเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยใช้แล้วเพราะไม่ค่อยมีใครจะไปขุดไส้เดือนนะครับเดี๋ยวนี้ก็ใช้ปลาตัวเล็กๆที่ตายแล้วแล้วก็เอามาทุบๆๆแล้วก็หมักไว้ให้มันออกกลิ่นเน่าๆนิดๆเนี่ยนะครับแล้วก็ห่อใส่ผ้าขาวบางแล้วก็ใส่ไว้ ในตาข่าย แล้วมีทางเข้านั่นนะครับ เขาเรียกที่ดักเขาเรียกข้องเรียกใส่อะไรก็ไม่ทราบประมาณนั้นใส่ไว้ข้างในแล้วก็จะมีช่องให้ปลาเข้าไปปลาพวกนี้มันได้กลิ่นเนื้อปลาเน่าๆมันก็จะเข้าไปกินแล้วมันก็จะออกไม่ได้ก็เข้าไปอยู่ในนั้นแหละเต็มไปหมดมันก็เลย ในแหล่งน้ำธรรมชาตินั้นนะครับมันก็เลยโดน ดักไปจน อะไรร่อยหรอทีเดียวนะครับลุงเผ่าชอบ ไปที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเพราะว่าก็มีสวนเกษตรอยู่ที่นั่นด้วยเวลาไปก็ไปนั่งร้านอาหารริมแม่น้ำทุกๆครั้งก็ต้องสั่งปลารากกล้วยทีละ 2-3 จานมานั่งเล่นอยู่ริมแม่น้ำไทรโยคนั่นนะครับเพราะว่าในแม่น้ำนี้ก็มีเหมือนกันชาวบ้านเขาหาแล้วก็มาขายให้กับร้านอาหารนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเวลาร้านอาหารทุกๆร้านนะครับที่เป็นร้าน ขนาดใหญ่หน่อยนะครับไม่ใช่ร้านข้าวแกงหมายถึงร้านขนาดใหญ่หน่อยที่ไปนั่งทานนั่งสั่งอาหารสั่งเครื่องดื่มนั่งกันนานๆนั่งคุยนั่งประชุมกันประมาณนั้นนะครับจะต้องมีปลา รากกล้วยเอาไว้บริการ ให้กับแขกที่ชอบดื่มนั่นนะครับเพราะฉะนั้นเวลาชาวบ้านเอาปลารากกล้วยไปขายนะครับผู้จัดการร้านหรือว่าเจ้าของร้านก็จะดีใจมากๆเพราะว่า มันหายากนั่นเองนะครับจริงๆปลานี้ก็กระจายพันธุ์ทั่วไปในแม่น้ำโขงนี่ก็เยอะนะครับมีหลากหลายสายพันธุ์แต่ที่ว่าที่เรา รู้จักกันดีก็รู้สึกจะเป็น เขาเรียกพันธุ์ จินดาปลาลากกล้วยจินดานั่นเองนะครับเพราะว่าตัวยาวๆมนๆตัวเล็กๆนั่นนะครับก็มีหลายขนาดเวลาชาวบ้านก็จับมานี่ก็จับทุกขนาดเขาไม่ได้เลือกขนาดนะครับ มันเป็นปลาจริงๆเป็นปลาประจำถิ่น ที่เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัด ลำปางด้วยนะครับเพราะว่าแม่น้ำปิงไหลผ่านนั่นเองนะครับตอนหลังนี่ทางจังหวัดลำปางเขาก็นำเอาแม่พันธุ์เอาพ่อพันธุ์มาจากธรรมชาตินะครับแล้วก็มาเพาะขยายพันธุ์ก็ขยายพันธุ์ได้ระดับหนึ่งนะครับไปปล่อยกลับลงแหล่งน้ำธรรมชาติเหมือนเดิมแต่ทีนี้การเลี้ยงนั้นมีความน่าสนใจมากแค่ไหนลุงเผ่าบอกได้เลยนะครับว่ามีความน่าสนใจมากๆนะครับเวลา ก่อนเลี้ยงหรือเลี้ยงแล้วนี่แหละครับแล้วก็ถ่ายรูปทำโบชัวให้ดีๆนะครับแล้วก็ไปเสนอตามไปเสนอตามร้านอาหารทุกๆร้านในเขตพื้นที่จังหวัดของเรานั่นนะครับเบื้องต้นนะครับรับรองได้ว่าขายดีแน่นอนหรือไม่ก็ ไปวางขายตลาดเช้าตลาดเย็นแต่ว่าตลาดเช้าตลาดเย็นก็อาจจะขายได้ไม่เยอะไปตามร้านอาหารที่ เป็นร้านขนาดใหญ่นะก็จะน่าจะขายดีมากกว่าตามโรงแรมประมาณนี้นะครับที่คนพักเยอะๆหรือถ้ามีมากจริงๆนะครับตลาดไทยตลาดสี่มุมเมืองอันนั้นคือรับได้ไม่จำกัดราคาก็อยู่ที่300บาทขึ้นนะครับปกติถ้า ชาวบ้านไปขายปลีกให้กับร้านอาหารเขาก็จะขายอยู่ประมาณ400บาทกิโลละประมาณ400บาทนั่นเองนะครับอันนี้ถือว่าเป็นปลาที่ราคาดีมากๆนะครับเลี้ยงได้หรือเปล่าเลี้ยงได้ไม่ยากเลี้ยงง่ายด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็มันก็มีการเลี้ยงมาตั้งนานแล้วแต่ว่าเป็นเลี้ยงในลักษณะของปลาสวยงามนั่นเองนะครับในตู้กระจกที่สวยงามนั้นน่ะถ้าไปดูปลาตัวยาวๆตัวเล็กๆเท่าประมาณนิ้วก้อยเล็กๆกว่านิ้วก้อยที่ว่ายไปว่ายมานั่นแหละส่วนใหญ่เป็นปลารากกล้วยเราก็จะเห็นว่า ปลา ชนิดนี้นะครับสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดีเพราะว่าในตู้ปลานั้นส่วนใหญ่มันก็ไม่ค่อยจะมีทรายเท่าไหร่นะครับก็จะมีน้ำแล้วก็มีต้นไม้อาจจะมีหินมีอะไรบ้างแต่ทรายลึกๆที่ว่าจะดำลงไปซ่อนตัวนั้นไม่มี เพราะฉะนั้นดูแล้วถ้าเลี้ยงในตู้ปลาได้ก็เลี้ยงในบ่อ ปูนได้เช่นเดียวกันหรือกระชังบกนั้นก็เลี้ยงได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจที่จะเลี้ยงก็ ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ หรือจะโทรศัพท์ไปสอบถามที่ อะไรสำนักวิจัย สัตว์น้ำนะครับของกรมประมงนะครับที่จังหวัดลำปางอันนี้เขาเพาะพันธุ์ได้แล้วนะครับเผื่อว่าเราสนใจอยากจะซื้อลูกพันธุ์มาเลี้ยงก็สามารถติดต่อสอบถามเขาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 054 825 5945 054 825 5945แหมถ้าเราเลี้ยง แล้วสามารถขยายพันธุ์ได้ เป็นจำนวนมากนะครับ คือ ปลาเล็กๆพวกนี้นะครับเราเลี้ยงที่กว้างหน่อยแล้วเวลาเรา ตักหรือว่าจับขายนั่นนะครับหรือนำมาบริโภคนั้นก็ จับออกมาบางส่วนไม่ได้จับหมดนะครับเอามาบางส่วนส่วนที่เหลือก็เอาไว้ตรงนั้นแหละครับแล้วก็ในบ่อเลี้ยงนั้นก็สร้างสภาพแวดล้อมธรรมชาติไว้ตามสมควรนะครับเพื่อให้พ่อปลาแม่ปลาเขาผสมพันธุ์แล้วก็ออกลูกออกหลานออกมานั่นเองนะครับในบ่อปูนนั้นเราก็ใส่ทรายไปบ้างใส่ก้อนหินไปบ้างนะครับแล้วก็ใส่ อะไรล่ะ ต้นไม้น้ำแล้วก็ พวกผักบุ้งผักกระเฉดอะไรประมาณนี้นะครับก็ใส่เลียนแบบธรรมชาติไปแล้วก็หว่านอาหารให้เขาอาหารของเขาก็เขากินได้นะครับแต่อาหาร ไก่เล็กอาหาร ปลาดุกเนี่ยหรือถ้าอาหารดีของเขาจริงๆก็คือพวกปลาที่ตายแล้วเอามาวางให้มันอืดๆหน่อยแล้วก็ไปทิ้งนั่นนะคือเขาจะชอบส่วน ตะไคร่น้ำอะไรนั้นเราก็เอาขอนไม้ไปใส่แล้วก็เอาปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพไปใส่เดี๋ยวก็จะเกิดตะไคร่น้ำเกิด แพลงก์ตอนพวกนั้นนะครับส่วนทรายก็อาจจะมีบางส่วนไปทำไปถมเอาไว้มุมนึงบางส่วนประมาณนี้เผื่อไว้เขาเล่นบ้างเขาจะได้ถ้าเขามีความสุขนะครับเขาก็จะออกลูกออกหลานเยอะๆแล้วก็อย่าลืมวางระบบสปริงเกอร์นะครับแล้วก็วาง เครื่องเสียงเอาไว้บ้างเพื่อเปิดฟ้าร้องแล้วก็เปิดสปริงเกอร์ให้น้ำไหล เหมือนฝนตกนั่นนะครับเป็นการเลียนแบบธรรมชาติถ้าเราทำได้แบบนี้นะครับรับรองได้ว่าปลาเขา ก็จะชอบ เขาก็จะผสมพันธุ์กันแล้วก็จะออกลูกออกหลานเยอะบ่อก็ควรกว้างใหญ่สักหน่อยเมื่อปลาหนาแน่นเราหว่านอาหารแล้วก็ตักออก เขาจะมาเรียนเขาจะมา เวลาเราจะจับปลาไปขายหรือจับแยกบ่ออะไรก็ตามนะให้เอาสวิงอันใหญ่ๆนะครับไปจุ่มไว้ ข้างล่างก่อนใส่ไว้ข้างล่างก่อนหลังจากนั้นก็หว่านอาหารพอหว่านอาหารก็มากินกันเยอะๆแล้วเราก็ยกขึ้น <laughs> ก็ติดปลาอยู่ในนั้นเลยครับเยอะแยะเวลาจับไม่ต้องจับหมดบ่อนะครับเราก็จับไปทีละส่วนแล้วก็การระบายน้ำเราก็ทำท่อน้ำเอาไว้กลางๆบ่อนั่นนะครับเพื่อถ่ายน้ำออกครึ่งนึงแล้วก็เติมน้ำใหม่ครึ่งนึงประมาณนี้นะครับอย่าไปถ่ายน้ำออกทั้งหมดทีเดียวเพราะว่าจะทำให้ปลานอกน้ำได้คือเวลาถ่ายน้ำเพื่อปรับสภาพน้ำเพื่อให้น้ำสะอาดก็ถ่ายออกไปทีละครึ่งแล้วก็เติมใหม่ทีละครึ่งน้ำที่นำมาเติมนั้นเราก็ต้องดูด้วยนะต้องเป็นบ่อพักน้ำที่เราดึงน้ำประปาไปพักไว้เราดึงน้ำจากบาดาลเอาไปพักไว้เป็นถัง1,000 ลิตร 2,000 ลิตรเราก็ทำไว้สูงๆนะดึงน้ำขึ้นไปพักไว้สักนานๆหน่อยเพื่อให้ ฤทธิ์ความเป็นกรดเป็นด่างหรือว่าอะไรคลอรีนถ้าเป็นน้ำประปาคลอรีนมันระเหยไปหมดแล้วเวลาเราเปิดน้ำใส่บ่อก็จะได้ไม่เป็น อันตรายต่อพ่อปลาแม่ปลาและลูกปลาหรือว่าปลาทุกชนิดที่เราเลี้ยงเอาไว้นั่นเองนะครับการเลี้ยงปลารากกล้วยนี้ไม่ยากนะครับมันเป็น เรื่องที่ เลี้ยงอย่างมีความสุขเลี้ยงเป็นงานอดิเรกนะครับแล้วมันก็จะ เป็นอาหาร สร้างความมั่นคงทางด้านอาหารในครัวเรือนให้เราได้ด้วยนะครับปลารากกล้วยนั้นนำไปทำอะไรก็อร่อยไปแกงส้มอย่างอร่อยเลยนะครับก็คือแกงส้มแล้วกินได้ทั้งก้างทั้งตัวเลยอร่อยนะครับหรือว่าจะไปทอดก่อนแล้วค่อยแกงส้มก็ได้ก็คือ เหมือนทำเป็นแบบแปะซะนั่นนะครับก็คือว่าเอาปลาไปทอดกรอบให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็แยกน้ำทำปรุงน้ำต่างหากแล้วค่อยนำมาราดทีหลังอันนั้นก็อร่อยเหมือนกันนะครับแกงกะทิก็ได้ ถ้าแกงกะทิก็เป็นแกงแบบทางภาคใต้หรือผัดเผ็ดนะครับก็อันนั้นก็แบบทางภาคใต้ปลารากกล้วยนี้ทำอะไรก็อร่อยเพราะว่าเนื้อเขาหวานเนื้อเขานิ่มนั่นเองนะครับแล้วก็กินได้ทั้งตัวเพราะฉะนั้นถ้าเราเลี้ยงได้เป็นปริมาณเยอะนะครับสามารถขยายพันธุ์ได้ไม่ต้องกลัวเรื่องตลาดยิ่ง ทำตัว เราเก่งใช่ไหมเราทำตัวเป็นนักธุรกิจสักหน่อยนอกจากเลี้ยงเองแล้วเราไปแนะนำให้เพื่อนบ้านเลี้ยงแล้วก็เมื่อเลี้ยงได้ ผลผลิตได้เยอะสมมุติว่าอาทิตย์หนึ่งเราสามารถไปส่งที่ตลาดไทยได้เพราะว่ามีจำนวนมากมีปริมาณเยอะได้จำนวนเพียงพอที่จะคุ้มค่ากับการเดินทางคุ้มค่ากับน้ำมันรถแล้วก็ได้กำไรเราก็ไปส่งที่ตลาดไทยตลาดสี่มุมเมืองตลาดไทยหรือตลาดสี่มุมเมืองนะครับตลาดนั้นนะครับรับรองได้ว่าราคาดีอย่างแน่นอนแต่ว่าที่ถ้าไปถึงตลาดไทยตลาดสี่มุมเมืองราคาก็อาจจะไม่ได้400แล้วเพราะว่าราคา400นี่อาจจะเป็นราคาปลีกที่เราไปส่งให้กับตามร้านอาหารถ้ามาส่งให้กับที่ตลาดไทยอาจจะเหลือสักประมาณ200-250 บาทก็น่าจะประมาณนั้นนะครับอันนี้แต่ว่าราคานั้นมันก็ถือว่าเป็นราคาที่ดีมากๆถ้ามาเทียบกับ ปลาหลายๆชนิดนั่นนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับถ้าใครอยากทำมันเขาเรียกว่าอะไร เป็นจุดเด่นของเราถ้าเราทำแล้วก็ถือว่าต้องเป็นจุดเด่นของเราแล้วล่ะยิ่งถ้าเราแปรรูปได้นะยิ่งดีใหญ่เลยนะเราทำแปรรูปเป็น ปลา เป็นปลาแห้งนะครับเป็นปลาแดดเดียวนะโอ้โหถ้าเราทำเป็นปลาแดดเดียวได้นะครับคราวนี้ส่งโลละหลายร้อยเลยครับอย่างน้อยก็คงจะน่าจะอยู่ที่ 500-600 บาทต่อกิโลกรัมอันนี้หมายถึงว่าพอเราได้แล้วเราก็มาตากแห้งแล้วก็คลุกเกลือแล้วก็ตากแห้งกลายเป็นปลาแดดเดียวนั่นนะครับบรรจุถุงอันนี้โอ้โหขายไปส่งให้กับร้านอาหารไปส่งให้กับร้านค้าหรือว่าร้านอะไรต่างๆนานาหรือเราขายเองขายปลีกเองหรือว่าขายทางโลกโซเชียลอันนั้นก็ยิ่ง ได้ราคาดีนะครับหรือนอกจากแปรรูปเป็นปลาแดดเดียวแล้วเราก็อาจจะแปรรูปคือทอดกรอบเรียบร้อยแล้วแล้วก็บรรจุขวดเลยบรรจุกระป๋องเลยทำเป็นยี่ห้อของเราเลยเป็นปลาพร้อมรับประทานนะครับก็คือปรุงเรียบร้อยแล้วก็ทอดเรียบร้อยหรือว่าอบเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็บรรจุแล้วก็ขายทางโลกโซเชียลก็ได้นะครับ ส่วนที่ว่าจะขายในระยะยาวๆที่เอาไปวางในร้านเซเว่นได้เลยนั้นขอให้คิดต่อยอดเอาเองก็แล้วกันนะครับลุงเผาไม่แนะนำจริงๆมันไม่ได้ยากอะไรนะครับก็สามารถที่จะนำเอาปลามาล้างทำความสะอาด ผ่าน เครื่องอบเรียบร้อยนะครับผ่านการทอดนะครับหลังจากนั้นก็ ไปเข้ากระป๋องสุญญากาศซึ่งจะทำให้ปลาสามารถอยู่ได้นานหรือเราจะผ่านอะไรบางอย่างซึ่งจะทำให้รักษาคุณภาพของปลาที่เราทอดเราหมักอะไรอยู่ได้นานนั่นนะครับอันนี้ก็ฝากเอาไว้แม้ การแปรรูปปลารากกล้วยมันแปรรูปไปได้มากมายไปหมดแม้แต่ทำเป็นน้ำพริกปลารากกล้วยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับปลาร้าปลารากกล้วยนะครับสมัยก่อนนั้นปลารากกล้วยเขาก็ชอบเอามาทำเป็นปลาจ่อมเป็นปลาส้มเป็น ทำน้ำปลาด้วยนะครับแล้วก็มาทำเป็น กะปิ ก็คือแปรรูปได้มากมายนั่นเองนะครับแล้วมันเป็นปลาที่ขยายพันธุ์ได้เร็วมากนะครับโดยเฉพาะ มันมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมได้ยินเสียงฟ้าร้องได้ยินเสียง ฝนตกไม่ได้ยินเสียงก็คือมีฝนตกลงมาในน้ำให้เขาเห็นให้เขารู้สึกนั่นนะครับเขาก็จะรีบผสมพันธุ์กันแล้วก็จะขยายได้อย่างดีถ้าเราสามารถที่จะทำให้น้ำไหลได้บ้างเปิดน้ำก๊อกด้านหนึ่งเราเปิดน้ำอีกด้านหนึ่งเราเปิดน้ำออกอีกด้านหนึ่งเราเปิดน้ำเข้าให้ปลาได้มีโอกาสเล่นน้ำอย่างนั้นคือลักษณะน้ำหมุนเวียนปลาเขาก็จะยิ่งชอบมากๆแล้วก็ยิ่งมีความสุขความสุขของปลาก็คือ1เขา ผสมพันธุ์ ได้เร็วได้ผลผลิตมากแล้วก็ปลาสุขภาพดีไม่ค่อยตายแล้วก็เจริญ โตเร็วนั่นเองอวบอ้วน ได้รับความนิยมในการบริโภคนั่นเองอันนี้เป็นเรื่องของปลารากกล้วยนะครับที่ลุงเผ่านำมาแนะนำแล้วก็อยากให้ลูกๆหลานๆที่สนใจก็ ลองไป ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมลุงเผ่าก็มาจุดประกายให้แล้วเรื่องเกี่ยวกับการเลี้ยงปลานี่ลุงเผ่าก็ชอบนะครับเดี๋ยวจะนำเรื่องการเลี้ยงปลาที่ อะไรที่เป็นพิเศษราคาดีแล้วก็เลี้ยงแล้วมีการตลาดสามารถแปรรูปได้เดี๋ยวลุงเผ่าก็จะนำมาบอกเรื่อยๆนะครับอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับลุงเผ่าด้วยนะครับขอให้ลูกหลานทุกคนนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดทำสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จสวัสดีครับ เกษตรพารวย
กินลมชมวิว วับวิวเมื่อเจอคุณ